สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมารีวิวอีเวนต์อะไรคะพี่ๆ
มันชื่ออะไรนะ Black Moon Awakening
อ่าโอเค
ที่วันออกมา
เราก็จะไปรีวิวการเล่นข้างในเกมนะคะ ไปเลย ไป ไป go
ไปไปอย่างไวอะ
นี่นะคะ แผนของเรานะคะ เราจะไปที่อ่าอีเวนต์สีฟ้าตรงนี้ก่อนแล้วทีนี้เราก็จะไปที่อีเวนต์สีแดงนะคะ
ไปโดนละ
ฉันค่ะฉันค่ะ
ไปโดน โดนไหมคะพี่
ถึงไหมหนอ ได้อยู่ ไป รีบเก็บปืนนะจ๊ะ ไป เร็วๆๆๆๆๆมองแล้วมองแล้ว
อืม เฮ้ยน่ารักกูน่ากูน่ากู
ไหน
บึมบัมบึมบัมอีกแบบ
Wow.
อะไรอะไรอะไร
ไหนแฮมไหนแฮม
ไปยัง
Nice.
ยังยังไม่ครบ โอเค อ่ะจ๋าเปิดเลย กุญแจ กุญแจเลือด กุญแจเลือดเปิด เปิด เปิด อายะอายะ
โอเคไม่ใช่นี่นี่เอง ว้าวคืออะไรกัน
อ้าว
นี่มันคือ เราต้องทำลาย
อุ้ย อันนี้มันบอสนี่นะค่าบอส
ต้องทำลายนี้ เอากระสุนจากด้านข้าง
Wow.
ก็
I smell prey.
โอ้ my god โอ้ my god จ้า ยิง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 เน้นหัว เน้นหัว ระวัง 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 เฮ้ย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 จ๋าระวังจ๋าว้าย หาย หายไปไหน หายไปไหน
มันมาอยู่เหรอ
ใช่ ระวัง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  นี่นี่ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยมัน
โอ้
เอ้ยไม่ใช่อีกอัน
โห แหลมอ่ะ สีแดงแดงอ่ะ
ว้าว มันไปตั้งเยอะแล้วทำไมมัน
เออถึงอันนั้น นี่ เลือดจัด มานะคะ
ตรงเรามีนะ
ช่วยได้ช่วยได้นะจ๊ะ
อืมโอเค
อืม อืม
มาเรา ไว้ ขอบคุณนะครับ
เออลีน่ามีช่วยตัวเองอยู่ ถูกปะ เฮ้ยเฮ้ย โดนเฉย ข้างหน้ามี
เออเออมาที่มามามาเพื่อนเพื่อนมีมี
เพื่อนหน้ามี
อ้าว
เอาเลย เอาเลย อ้าว
เราดูอ่ะ
เลิศค่ะเลิศ โอเคนะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปอีเวนต์สีแดงเนาะ ว่าตายตะกี้ไปไม่ทัน อู้เร็วเกิน
ไม่ให้ตอนนี้ตอนนี้อยากเป็นคนตึงแล้วเว้ย
ถ้าไหวก็คือไหว มาจ้า มาจ้า
ว่า ฟ้าหว่าแล้ว
ลงนี่ก่อน ลงนี่ก่อน ไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะพี่ อย่าไปหย่องค่ะ อ้าว
ใช่
เออ เราลงก่อน
อืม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 
เออ วิ่งไปไหน ไปไหน วิ่งไปไหน ยังไม่ตาย อุ้ย มีม้าด้วย โอ้ไม่เห็น
ไม่มีคนให้ยิงละ
จะได้ยินเสียงตีนะคะ พี่ช่วยหน่อย
ก็ยิงเลย
โอ้โหพี่
ไปไหน
ไม่ได้มีหนึ่งเป็นหนึ่งตัวนะคะ มีเป็นสองสามตัว
มาปะเก็บหมดอะดู
หมด หมดแล้วค่ะ ถ้าได้ประตูเลือดบอกด้วยนะจ๊ะ เอ้ย อันนี้ไง หมดครบ เปิดจ้า
ดูแล้วนั่นน่ะ คนยิงนะจ๊ะ ทำไมจะทำอย่างนี้ยค่ะ
มันโดนหัวพอดีเพื่อน จริงๆ
มีคนโดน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 
กำลังแปลงร่าง
ไปไหนละ
ไม่ทันละ รออีเวนท์ที่มันอยู่ใกล้ๆก่อน
น็อก ห่วยมันจะน็อกเนาะ กดไปสามแม็ก
ได้เลยจ้า
เธอไหน
สวย กระสุนหมด เฮ้ย ได้ไง โอ้
ล็อกนะคะล็อกนะคะตรงกำแพง
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อ่าเล่นกับไฟ อุ้ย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 เฮ้ยพี่
Don't give up. Your teammates can
โอ้
ไหนพี่มันอยู่ไหน
เออตรงนั้นแหละอุ้ยพี่ระวังข้างข้างเข้าเออมันมีตัวสอด เฮ้ยไม่ได้ละแบบนี้พี่จ๋าต้องชุบอย่างเดียว พี่จ๋าต้องชุบอย่างเดียว
Watch out!
อู้อู้อู้ อู้
Watch out!
อืม ดูนะอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ชื่อนี่เลย
Awesome.
แต่ชื่อนี่ใช่ไหม
จ๋าค่อยๆเออ
จัง
เออ อะไร
โอ้พอจะจะน้องเราจะแปลงร่าง
เออเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้ไม่ได้ อะไรนะเออ เออ เออมันมีเฮ้ยมี
บนเขา
มีตัว
สมองก่อน สมองก่อน
จ๋า จ๋ามันยิงกัน จ๋า บน
สาบนสาบนเอาบนเขาก่อนสาบนเขาก่อน
จ๋า
สาลืมกด
จ๋า
สวย
จ๋า <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรมีแล้ว ดึบดึบ <laughs> ไปเลยค่ะพี่จ๋า มา สองตาตะกี้ไม่ได้นะคะตานี้ก็คงไม่ได้เหมือนกัน โอ้โหอยู่สะไกลพี่จะไปยังไงครับเนี่ย ได้หมดครับ ถ้ารุดพูดเมืองก็ตามนั้น มาแต่นี่เอาจริงๆนะ ขอให้มันมีประตูอยากให้ผ่านประตูจริงๆอะ ใช่ไหม
อะไรเนี่ยอะไร
ใช่ไหม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยติ้งติ้งนอคืออะไรเนี่ยดูมันมันดูมัน
กิตตี้เนี่ยโอ
ไปดิ่ง้ไปดิ่งไปดิ่ง
ย โอ้ย เอาก่อนได้เปรียบ เอาก่อนได้เปรียบ เออได้เปรียบ
ปืนปืนนี่
อืออืออือ อือ อือ มาแล้วมีคนลงอ่ะ นี่ไงได้ประตูแล้วเนี่ยได้ประตูจริงๆอันนี้ประตูจริงๆ เฮ้ยมันหนีไปแล้วเอาเลย เอามาเปิดนี่เอามาเปิดตังหน้านี่ เปิดเลย เฮ้ย
คุณช่างบอก
เฮ้ย ไปเข้า เฮ้ย เฮ้ย เข้ากะไป เข้าสิเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
เป็นส เรามีสามคน
อือหือ สวยจัด อือหือ กองได้ละกองน่าจะได้ละ เดี๋ยวไปเอา อันนี้คือประตูอะไรเอ่ยลองดู โอ้ ตัวซ่อนใช่ไหม ไม่ใช่วาร์ปนะประตูซ่อน ตัวซ่อนคนพอคนออกมาก็ยิง โคตรเจ๋ง เออ ยี่ฮูยี่ฮู ยี่ฮู โอ้โหสามตัวเลย อ่าดูละ เผาจ้ะ
ไม่ใช่เนาะคน
บายบาย
ไปข้างหน้าคนเลือกคน
Oh my god! Wow!
โอ้ย หัวหาย
คน
จ้าก็จ๋าจ้ามาจุบหน่อยได้ไหมจ๊ะ สโมกให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ซ่อนอยู่หลังหินนะ
ก็จ๋าสโมก
เออ ระวัง เออ
เออ
ไม่มีสไนด์ หน้ามาหน้ามาเออยิงมันเออเออเออโอ้ชนได้ด้วยเหรอ โอ้ โคตรตึง โคตรตึง ว้าว อ้าวเพื่อนรัก อ้าวเพื่อนรัก
Excellent work.
อ้าวเพื่อนรัก พ่อเพื่อนทำอะไรเพื่อน
ไม่เห็น
เพื่อนไปนอนทำไม เพื่อน อะไรครับเนี่ย
จะจะนอนลุกมัน
บ๊ายบายนะคะ
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวไว้มาเล่นกันใหม่
เปิดแล้ว
เก็บอะไรมา มาครับคุณเก็บครับ สองสี่ครับ จะไหวไหมหนอ
คนเจอคนตึงนี่หนอ
เอ้ย อย่าพูดแบบนั้น พี่โดดเองเลยค่ะพี่อ้อ โอ้โห พี่อ้อสวยจัง อะไรนะ อ่า ผมเต้นด้วย ผมเต้นด้วย อ้าว ไปละ ตอนนี้พี่อ้อแบก ครับ ดูโอแบบสองสี่ ใช่
อุ้ยป้าบนหัวเต็มเลย
โอ้ โหดเยอะ มา เอาลงก่อนนะ โอ้โห ระวังลงหลัง ขอปั๊มยาก่อน
มีนะ
อ๋อระวัง สวย สวย
ป้าว่ามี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  ม่วง
ล่าง ขอได้ ไหนอะอีกตัวอยู่ไหน แบบนี้แหละ ตึงดีพี่ชอบ พากันไปไหนอะ ทางนู้นอะพากันไปไหน เฮ้ยไปไหนละ นับหนึ่ง ไม่เห็น เอาสิ หัวหัวสิ แตก แตก
มันหวัง
น็อกมาละ ตรงบนน่ะ น่าจะ ลงมาแล้ว ลงมาใหม่
ตรงนี้ไม่ทัน
ลงมาใหม่ ลงมาใหม่ ตรงบนระวัง โอ้ย ไม่น่าตาย เพื่อนไหวไหม ลงมาเรื่อยๆนะ เพื่อน ไหว เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนกองมาแล้วเพื่อน มาเก็บของก่อน สองสี่จะรอดไหม สองสี่แบบหนึ่งร้อยคน คนละห้าสิบตัวบ่
ปะปะ อะไรนะ ปะเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
ไป ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย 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 เป็ดกับกาบ ได้ยินเสียงวะ เนี่ย นี่จมูก โอ้ นั่นนะ อืม สวยจัด ถึง อ๋อ
ยี่หายได้เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่เป็นหมา ก็ไม่ใช่มึงก็กลัวอะไรเงี้ย
มาค่ะ มาหาลูกเร็ว มาหาลูกอะมาหาแม่ เออดีลูกป้อนก่อนป้อน เอากินนะลูกกิน กินแอปเปิ้ลเออ กินเยอะๆนะลูกนะ อันอันนี้ดมหรือกิน โอเค โอเคเลย เอาหนีอีก อืม อืม อ้อมาแปลงร่างด้วยกันสิ
ต้องใส่ไปอะไรได้เลย ไปโกโก้
เอ้ย เอาไม่รอก่อนเหรอ ไม่รออีเวนต์กันเหรอ อีกหกสิบวิ อีกหกสิบวิ
ก็เราจะ
ไปค่ะ ไปค่ะ <laughs> โอ้โห
ไปไหนได้เนี่ย
ไปไหนก็ได้ทีวีแบบคนหน่อยเตอะ
ไปตามถนนแล้วกันไปให้เราไปกัน
มีคนมีคนจุด flare gun flare gun ด้านขวา
ก็
flare gun เออ นั่นแหละ มีคนแน่ๆ
มันฟาร์มไหนเลย
หัวใจจะหมด มีไหม
เออไม่ไม่ไม่แต่
<laughs> อะไรอะพี่ พี่ มี พี่ บ้าน พี่ โอ้ พี่อ้อ
ว่า
พี่อ้ออย่าทิ้งกัน มันไม่เห็น พี่อ้ออยู่หลังหิน แต่มันอยู่ พี่อ้อมัน ระวังมันเอา
ไปไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่
อืม
นอกหนึ่ง
เออ อ๋อ คนละตี้ คนละตี้ โอ้โห ทิ้งงี้หมาแบบหมาโคตรเยอะอะ ไม่เข้าใจ
ตกหน้ามันตกไหน
มัน มันเป็นอย่างบา
โอเคไปละ
โอเคเพื่อน เจอกันเพื่อน ปุยปุย
ดีจ้าบ๊ายบาย
ค่ะฝ้ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย